ครับผม ก็เข้ามาในคลองนะครับ คลองแถว ใกล้ๆที่ทำงานนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวพา เอส วัน มา บุกป่าทั้งนะครับ มีแอ่งครับมีแอ่งติดติดคลองนะฮะ เดี๋ยว ลองดูฮะ จะมีตัวหรือเปล่านะ ใช้ เอส วัน สีส้มนะฮะวันนี้ เป็นแอ่งน้ำ ที่ติดกับคลองนะครับ อาจจะมีปลาเข้ามานะ เดี๋ยวลอง เซอร์เวย์ดูหน่อย ถือว่าหมายก็สวยนะ สแกนดูก่อนครับ สแกนเป็นระยะดูก่อน มีตัวขยับเดี๋ยวค่อยย้ำ เอส วัน เป็นตัวเป็นกบยางตัวหนึ่งนะครับที่แบบ วิ่งบนแหนบางๆได้ได้ดีมากครับ action ออก ออกดีมากครับ เหมือนเขียดจริงครับ action ออกตลอดทั้ง สามารถเรียกปลาได้ดีนะ เราใช้กับน้ำโล่งก็ ใบหลิวก็ เรียกปลาได้ดีนะ action แบบเราไม่ต้องเขย่าแล้ว ลากมาธรรมดาก็ action ก็ออกนะ ไม่แน่ใจว่ามีตัวหรือเปล่านะเป็นน้ำใหม่เข้ามานะน้ำน่าเป็นน้ำฝนตกนะ ไม่รู้ว่าจะมีไซส์ใหญ่มันเข้ามาหรือยัง เงียบอยู่ครับ มาลองแอ่งฝั่งนี้นะฮะ มีแอ่งน้ำฝั่งด้านซ้าย มีป่านะ นี่ติดติดกับป่านะครับติดคลองแล้วก็ติดป่า น้ำน้อยๆมันไม่แน่ไม่แน่นอนนะจะมีไซส์ใหญ่ จะมีไซส์ใหญ่นอน ดักรอลูกปลาอยู่นะ วันนี้สวยมากครับ หมายค่อนข้างแคบครับ ใช้การ ดีดเหวี่ยง ถ้า ถ้าเอ่อนานาคนไหน มี ท่าที่มันใช้กับหมายแคบๆได้ดีก็จะมีเปอร์เซ็นต์ได้ได้ตัวนะฮะ ลองสแกนดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราตีได้หลายๆท่านะครับ เราก็จะใช้กับไม้รกๆไม้แคบๆได้ครับ แล้วก็ สามารถดีดขึ้นไปได้เลยครับ อุปสรรคเราก็กิ่งไม้ด้านบนด้านล่างครับด้านข้างอย่างนี้ครับ ใช้ดีด ถอยครับถอยหยดเข้าไป อุ๊ยกัดนะครับ อุ๊ยกัดคายนะครับ โอ้ย ตกใจเลยครับ กัดกระชากไปเลยครับ โอ้ยตกใจ เดี๋ยวซ้ำดูนะครับ กัดนะกัดกัดไม่โดนนะครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวย้ำดูนะ เหมือนเดิมครับทอยไปแล้ว ทอย ทำบ่อยๆแล้วก็จะแม่นนะ เราตีแบบเนียนๆเลยนะครับ เพราะว่าแถวนี้เงียบนะแล้วก็ ดีดเนียนๆไปเลยครับ วางเบาๆนะ ปลาก็จะไม่ระแวงนะ น่าจะมีไซส์อยู่นะครับ ไซส์สวยๆอยู่นะฮะ จากการกัดนะครับ กัดทีเดียว ย้ำดูครับมันจะกัดอีกหรือเปล่า หยดเข้าไปในใบบัวเลย ไม่ตามนะครับ
แต่ว่าไหนที่มีบัวนะ ก็จะยากหน่อย
กัดครับ อืม จะคาย กัดในช่อง รูท่อนะครับ แล้วขยับไปตื้อด้านด้านหน้านะ ไซส์ไม่โตเท่าไหร่ โอเคนี่ครับด้านหน้า ลองตื้อดูครับ มีคายนะครับ ว่า ไม่ได้เปิดกล้องอีกแล้วครับ ตีเล่นๆครับไม่ได้ ไม่คิดว่าจะจะกัดครับ ใสสวยเลยนะครับ ตีเล่นๆครับไม่คิดว่าจะกัดแล้วไม่ได้เปิดกล้องนะฮะ รถยังไม่ดับเครื่องเลย นี่ครับ เอส วัน สีส้มนะครับ วันสีส้ม ไซส์สวยๆเลยครับ ส่องนิดนึงแล้วก็วัดเลยครับ ไซส์สวยๆนะฮะปลาคลองนะครับ นี่เป็นคลองที่เขาลอกใหม่นะครับเขาลอกปลูกผักนะ ครับกัดตรงช่องแล้วนะครับ ใต้ต้นไม้นะครับที่เป็นร่องเขา น่าจะดักรอบนะครับ ตีไปแล้วก็ ก็ตามมากัดครับ ตีประมาณตีย้ำเล่นๆครับประมาณสี่ห้าไม้ก็กัดเลยครับ กัดแรงนะครับส่งแล้วก็วัดนิดนึงครับ เต็มคอไปซะ โอเคครับ สุดยอดครับผม เอส วัน นะครับสีส้ม ตัวนี้ ครับเดี๋ยวตีไล่จากชายคลองไปนะครับ กี่ได้ไปตัวนึงครับจุดนั้นครับ ใต้ต้นไม้ครับเดี๋ยวไล่ชายคลองครับเผื่อมีตัวอีกครับ คลองน้ำกำลังสวยๆนะ น้ำไม่ขึ้นสูงมากครับ พอมีชาย ตลิ่ง ให้ตีตีปลานะฮะ ค่อยตีครับตีขึ้นบนตลิ่งค่อยค่อยๆลากลงมานะครับ ปลาจะได้ไม่ระแวงนะ ว่าพื้นที่บนตลิ่งเรามันเยอะนะครับ เราตีขึ้นตลิ่งก็ ปลาก็จะ จ้องงับเลยครับ ถ้ามีตัวอยู่ ใกล้ๆนะฮะ ตียำๆครับสองไม้สามไม้สี่ไม้แล้วแต่นะ บางที <coughs> ปลาไม่กัดภายในไม้เดียวนะ บางทีปลาเขี้ยวปลาระแวงนะ <coughs> ตียัดเข้าไปเลยครับ ยัดขึ้นฝั่งค่อยๆลากลงมา ถ้ามีตัวก็ น่าจะกัดแน่นอนครับ เน้นๆครับปลาแบบตีเนียนๆนะครับ ตีไม่เนียนพอปลาจะระแวงนะในไม้แรก ปลาอาจจะมากัดในไม้แรกนะครับ ต้องตื้อเอา ไม้แรกไม่กัดก็ซื้อไปจนกว่าจะคิดว่า ปลาจะไม่กัดก็ค่อยย้ายกัดแล้วครับ โดนครับ พูดยังไม่ทันจบนะครับ ตามออกมากัดจนได้ครับ ตื้อนิดนึงครับ ได้ผลครับ บอกแล้วครับตีไป น่าจะฝั่งนี้น่าจะประมาณสองไม้นะครับแต่ยังไม่กัดนะครับ ผมตีไล่ไปไล่มา ตีไล่ไปเรื่อยนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วก็ ออกมากัดเลยครับ ออกมากัดจนได้นะครับ ยอด นะครับ ตือเท่านั้นครับที่ได้ปลานะฮะ บอกแล้วครับบางทีปลาอาจจะไม่กัดในไม้แรกนะครับ ใสสวย เท่ากับตัวแรกนะครับน่าจะใกล้เคียงนะครับติดตะขอเดียวนะครับใกล้จะหลุดไปแล้ว พอดีมันกัดไวนะครับ วิ่งกระโดดออกมากัดเลยนะครับ ก็เลยแบบว่าส่งนิดนึงแล้วก็วัดเลยนะครับส่งนานไม่ได้ครับเดี๋ยวจะคายเอานะฮะ ถ้ากัดแบบนี้ต้องพยายามไม่ส่งนานนะ โอเคครับผมไซส์ก็สวยนะครับไซส์ปลาเค็มได้ โอเคครับ เอส วัน สีส้มเช่นเคยครับ แป๊บเดียวนะครับโดนเมื่อกี้ตัวหนึ่งใต้ต้นไม้แล้วก็ใต้ต้นไม้ตรงตรงตรงนี้ครับ ได้ผลครับสุดยอดครับ เอส วัน สีส้มนะฮะ สุดยอดเดี๋ยวตั้งมันต่อครับ โอเค ตรงนี้น่ามีตัวนะใต้ต้นไม้นะครับ มี หญ้าลอยๆนะครับ ลองย้ำๆดูนะฮะ ถึงย้ำๆซ้ำๆสักต่ำๆต้องมีสัก สิบไม้ครับ แบบนี้ เพราะว่าปลาระแวงปลาเขี้ยวปลาระแวงเนี่ยเรา เราไม่สามารถตีไม้เดียวแล้วมันบางทีมันไม่กัดครับ มันมีตัวแต่มันไม่กัดนะครับ ต้องใช้ความพยายามหน่อยครับความ มานะในการตื้อปลานะ ถึงจะได้ตัวนะ เพราะเหมือนหมายเมื่อกี้นะก็ ตีไม้แรกไม้สองไม้ห้ายังไม่กัดนะครับ ย้ำไปเรื่อยถ้ามีตัว ก็กัดเหมือนเดิมครับ ถ้าคิดว่าไม่กัดก็ให้เปลี่ยนนะเปลี่ยนจุดเปลี่ยนไม้นะครับ เปลี่ยน action ไปเรื่อยๆนะ ตื้อให้ได้นะ